สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการทำจดหมายข่าวนะคะ หรือว่าประชาสัมพันธ์ ข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เลือกรูปแบบนะคะ แล้วก็คลิกลากวางแค่นั้นเองนะคะ โดยใช้โปรแกรม Canva นั่นเองค่ะ มีรูปแบบให้เลือกมากมายเลยนะคะ เหมือนในตัวอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ในโปรแกรม Canva นะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็ทำการล็อกอิน เข้ามาได้เลยนะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาค้นหาตรงปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ค้นหานะคะ จะใช้คำว่าจดหมายข่าวโรงเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าประชาสัมพันธ์โรงเรียนก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เลือกอ่าสมัครแบบยังแบบฟรีอยู่นะคะ ก็คือจะต้องเลือกที่มันไม่มีรูปโบรูปมงกุฎแบบนี้นะคะ แต่ถ้า ถ้าเพื่อนๆสมัครแบบเสียเงินนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ อ่าสำหรับของหนิงจะเป็นแบบฟรีอยู่นะคะ ไม่เสียเงินนะคะ ก็เลือกแบบธรรมดานะคะ ที่มันไม่มีมงกุฎแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ อ่าหนิงจะลองใช้ตัวอย่างตัวนี้ดูนะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ มันจะมีเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คือแบบที่คล้ายกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกแบบอื่นๆได้ตรงด้านล่างนี้นะคะ ถ้าจะเอาแบบนี้เลยก็คลิกตรงคำว่าปรับแต่งเทมเพลตนี้ค่ะ นี่มาพอคลิกปุ๊บมันก็จะเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่สองหน้านะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ หรือเราอยากจะได้ตัวอย่างแบบอื่นอีกก็สามารถดูได้ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ถ้าจะเอาแบบ นี้นะคะ ก็วิธีการปรับเปลี่ยนนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่เพื่อนๆคลิกตรงไหนนะคะ มันก็จะมีตรงขอบสีม่วงๆตรงนี้นะคะ นี่ ถ้าเป็นตัวหนังสือก็สามารถแก้ไขได้เลย ตรงรูปนะคะ ก็แก้ไขได้ เดี๋ยวเราเอารูปมาใส่นะคะ วิธีการเอารูปมาใส่นะคะ เพื่อนๆก็ไปที่ตรงคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะคะ คลิกไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ ใช้วิธีการลากมาวางนะคะ โฟลเดอร์อยู่ในนี้นะคะ เพื่อนๆอยากได้รูปไหนก็คลิก แล้วก็ลากมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีให้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เนี่ยเราอัปโหลดนะคะ จากนั้นก็คลิกรูปนะคะ ลากไปวางตรงที่เพื่อนๆต้องการให้วางได้เลยตรงนี้นะคะ อยาก ให้รูปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คลิก ลากไปวางค่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ ถ้าต้องการลบก็คลิกตรง ถังขยะตรงนี้นะคะลบไป แล้วก็รูปของเราใส่เข้าไปนะคะ ปรับขนาดได้ค่ะ รูปก็จะอยู่ตรงแทนที่รูปเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนลงชื่อโรงเรียน ชื่อวันที่ ชื่ออะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราต้องการปรับนะคะ แล้วก็คลิกให้มันเป็นกรอบแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการ ลบข้อความแล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ นี่ ก็คือเพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะคะ จากนั้นใส่รูปนะคะ เวลาใส่รูปก็คือ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คลิกที่ต้องการอัปโหลดรูปนะคะ ก็คลิกด้านซ้าย มันจะมีคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะเป็นช่องอัปโหลดแบบนี้ เราก็นำรูปนะคะ เราอยากได้รูปอะไรแล้วก็ นำรูปมาวางใส่ได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ลาก ลากรูปไปวางใส่ได้เลย แบบนี้นะคะ ก็ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็นำรูปที่เราทำการอัปโหลดนะคะ ก็ลากไปวางได้นะคะ นี้นะคะ อยากได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คลิกเหมือนเดิมเลย ก็นำรูปไปลากไปวางนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการ ได้จดหมายข่าวของเราเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ถ้าต้องการที่จะ มันมีสองแผ่นนะคะ ก็ลบไปก็ทำแบบนี้เลย ลบอีกหน้าหนึ่งไปได้เลย แต่ถ้าต้องการเพิ่มนะคะ ก็สามารถทำได้ อ่าอันนี้เมื่อกี้คือลบไปหนึ่งหน้าใช่ไหมคะ แต่ต้องการเพิ่มแบบนี้อีกนะคะ เพื่อนก็กดตรงนี้ ทำซ้ำหน้าแบบนี้นะคะ ปุ๊บ แน่ มันก็จะได้อีก อีกหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถทำเพิ่มไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าไม่เอาเราก็คลิกลบตรงนี้นะคะ จะได้แผ่นเดียวแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการบันทึกนะคะ ก็ไปที่ตรงคำว่าแชร์ตรงนี้นะคะ คลิก แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เลือกว่าจะเป็นอะไรมาตรฐาน พี ดี เอฟ อันนี้คือเขาแนะนำมาเป็นแบบนี้นะคะ หรือเราอยากได้เป็นรูปภาพเป็นอะไรก็ได้เลยนะคะ ถ้าจะเป็น พี ดี เอฟ ก็คลิกที่ พี ดี เอฟ แล้วก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ นี่ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวน์โหลดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่นะคะ จดหมายข่าวของเรา เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากเลย ไม่ต้องไปออกแบบอะไรมากมายเลยใช่ไหมคะ แค่เพื่อนๆเลือกแบบนะคะ คลิกลากวางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ